หากพูดถึงเครื่องดนตรีที่เป็นที่นิยมในเมืองไทยเวลานี้ เห็นทีจะหนีไม่พ้นเจ้าเครื่องดนตรีรูปทรงคล้ายกับกีตาร์แต่มีขนาดเล็กกว่าที่เรียกว่า Ukulele อย่างแน่นอน เพราะตอนนี้มันกำลังได้รับความสนใจในวงการดนตรีและนักดนตรีมือสมัครเล่นทั้งหลายอย่างมากมาย ด้วยเสียงอันไพเราะที่เป็นเอกลักษณ์ แถมยังพกพาได้ง่ายอีกด้วย เมื่อได้รับความสนใจมากขนาดนี้แล้ว เราไปทำความรู้จักกับ Ukulele กันเลยค่ะ Ukulele เป็นเครื่องดนตรีที่มีต้นกำเนิดมาจากฮาวาย ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 หรือเมื่อประมาณ 150 ปีก่อน โดยเริ่มจากนักดนตรีโปรตุเกสคนหนึ่งที่เดินทางมายังเกาะฮาวาย และหอบเอาเครื่องดนตรีคล้ายกับกีตาร์จิ๋วที่เรียกว่าคาวากุโยมาด้วย จนสร้างความสนใจให้กับชาวพื้นเมืองฮาวายเป็นอย่างมากในสมัยนั้น และในที่สุดก็ได้มีการดัดแปลงเครื่องดนตรีจากโปรตุเกสดังกล่าว ให้กลายเป็น Ukulele ใช้สำหรับให้ความบันเทิงและสนุกสนานในหมู่เกาะฮาวาย และมันก็ถูกนำไปใช้กันอย่างกว้างขวางในหมู่เกาะนับตั้งแต่นั้นมา จนเมื่อประมาณปีคริสตศักราช 1950 ได้มีการนำ Ukulele ไปเล่นทั่วโลก และได้รับความนิยมอย่างมากมาย จึงทำให้ Ukulele เปลี่ยนจากเครื่องดนตรีพื้นเมืองฮาวายกลายมาเป็นเครื่องดนตรีสากลในที่สุด Ukulele มีลักษณะคล้ายกับกีตาร์มาก เพียงแต่ว่ามันมีเพียง4สายเท่านั้น และยังมีขนาดเล็กกว่ากีตาร์ ซึ่งเราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก ในปัจจุบัน Ukulele ได้กลายเป็นที่นิยมอย่างมากมายอีกครั้ง และนักร้องนักดนตรีหลายคนก็นำมันไปใช้เป็นดนตรีประกอบเพลงอย่างไพเราะ ไม่ว่าจะเป็นแจ็ค จอห์นสัน เจสัน มราส หรือซีเอวี และผลงานเพลงของพวกเขาก็เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก ในขณะเดียวกัน Ukulele ก็ยิ่งมีคนสนใจเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นในแถบยุโรป เอเชีย หรืออย่างบ้านเรา ก็ได้มีการนำ Ukulele มาใช้ในงานดนตรี และการผลิตผลงานดนตรี โดยเฉพาะในแวดวงดนตรีแจ๊ส หรือดนตรีเบาๆ ฟังสบายๆ อย่างสิงโตนำโชค และลุลา หรือแม้แต่นทเดอะสตาร์ที่พกเอา Ukulele มาออดิชั่นด้วยเพลงที่แต่งเอง จนลอยลำผ่านเข้ารอบ 8 คนเป็นไปได้อย่างสบายๆ ซึ่งก็สร้างความสนใจให้กับหลายๆ คน จนตอนนี้ Ukulele เป็นที่ต้องการของหลายๆ คนไปแล้ว และสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะลองเล่นลองสัมผัสเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Ukulele แล้วก็ ล่าสุดนี้ทางร้านลิปปี้บูติกและสยามพารากอนได้ร่วมกันจัดงาน Thailand Ukulele Festival ครั้งที่ 2 ขึ้น ที่พาร์คพารากอนสยามพารากอน ระหว่างวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ตั้งแต่เวลา 5 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่ง ซึ่งในงานก็จะมีกิจกรรมมากมาย หากใครที่สนใจใน Ukulele แล้วล่ะก็ไปลองหัดเล่นดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ยากเลย ขนาดเด็ก 8 ขวบยังเล่นได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
With me. Hey, soul sister, ain't that Mr. Mister on the radio? Stereo, the way you moving, baby, now. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do. Tonight. Hey, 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 tonight. Hey, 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 tonight.
Ladies and gentlemen,